ห้านัดชนะรวดไม่แพ้ใคร ป้องกันแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ แปด ติดต่อกันในแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองได้สำเร็จ
รักโยนโด่งมาเอ้าแล้วมาเอ้าชกบอลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหไทยเราขึ้นนำครับลูก
And Seagames champion, Thailand!
นูรูเปิดโค้งมาทางเสาแรก ทางด้านเมียนมาสกัดและยิงเรียบร้อยประตูต่อศูนย์ธนบูรณ์เกษารัตน์
ทีมชาติไทยก็ถล่มเมียนมาไป สาม ประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ซีเกมส์เป็นสมัยที่ สิบห้า ครับ
แต่ความกดดันมหาศาลที่ต้องท่องคำว่าแพ้ไม่ได้
จุดหมายเดียวคือเล่นเพื่อทีมชาติไทย มันเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของคนติดทีมชาติ เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่เพราะทุกคนก็ภูมิใจนะคะที่ได้สวมเสื้อทีมชาติไทย ศักดิ์ศรีของความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ และเราก็มองไปที่เป้าหมายเดียวกัน